เฮ้ยทำอะไร ให้มันลงไปฟิวชั่นข้างในอะทำไมอะ What <laughs> โอเค อันนี้เป็น อ้าว แป๊บนึงนะ อันนี้อะไรเอ่ย เอาคนป่ามา คนป่ามาเฉย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ๋อเอาลงไปนอน โอเค มี ฟอร์เซมินจาพอช่วยอยู่ คือผมจะบอกว่า โอ้โห นี่เป็นคาราวานด้วยเพื่อผมจะบอกว่าหลังจากที่เราไปตีค่ายรีบอร์นนะรีเบิร์สก็มีทหาร Holy Nation นะครับ บุกมาแบบขั้นสูงเลย คราวนี้เหมือนเอา High Information Zeta มาด้วยนะครับผม หรือว่ามันเป็นกองกำลังเดิมวะ ผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะ แต่ว่าน่าจะคราวนี้เยอะกว่าเดิมนะครับผม นี่มี3คิดว่าถ้าเราจับ High in ไอเซต้าได้เนี่ย คิดว่า เราน่าจะมันน่าจะโผล่มาจากตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้อะหรือว่ามันก็ spawn มา random แต่ครั้งนี้โหดกว่าเดิมนะ มันเป็น Holy Assault แต่ว่าโหดกว่าเดิม โอเค เราจะแผนของเราก็คือเราจะตั้งรับนะ แต่ว่า เราก็ฟื้นมาแหละ โอเค อันนี้ นายจะไปอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหม เพราะว่า มันพร้อมที่จะตีเรารอดิ เอ๊ะ มันจะอยู่ค้างอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มันจะอยู่ค้างอย่างนี้เลยเหรอ โอเค งั้นเราจะทำเนียนเข้าไปนะ โอเค หรือว่าเราต้องเปิดมัน อ้าว Holy Nation Assist Hat อะไร นี่ต่อ มา เดี๋ยวอ๋อ ผมมีตัวธนูอยู่เว้ย เดี๋ยวผมจะลอง จะเอ๋กับมันหน่อย มา เฮ้ยอย่าเพิ่งออกมาด้านนอกสิ เอ๊ะทำไมต้องนายต้องออกมาข้างนอกด้วยเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาอะไร โอเค อยู่นี่ไปก่อนนะ ไอ้บากูปลองออกไป แบบ เดี๋ยวจะยิงมันดิ เฮ้ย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  เอาขึ้นพลแล้วขึ้นพลแล้วออกมา เมื่อมา โอเค แล้วก็เราจะแผนของเรานะ เราจะให้คนที่อยู่ในนี้ทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้ โอเค เห็นไหม มันบุกมาแล้ว เอาจัดการมันให้หมดลุย โอเคครับ เราอยู่ในข้างในดีกว่าเราอยู่กระจายนะ เพราะผมลองมารอบหนึ่งแล้ว ผมตายหมดเลย ตอนนั้นผมปล่อยแบบกด skip ค้างไว้อะอันนี้ต้องดูดีๆ เราต้องเลือกคนที่มันอันนี้แข็งแกร่งก่อน ไอตัวนี้บางคนไม่ใส่เกราะเอาล่วงไปแล้ว2 โอ้โห มันเป็นจังหวะโดนลุมล้อมอ่ะ เฮ้ย เลือกตัวดีๆสิว่าจะเวลาจะสู้กับใครเนี่ย เออ ทีมเราไปบุกรุกยังสู้ได้เลย เอาไอ้ดัสซินแม่งแตกแล้ว หมายถึงแขนมันขาด โอเค โอ้โห ตอนนี้ แตกมันโหดว่ะ ชุดเกราะกับชุดเกราะด้วย โอ้โหตีน็อก เป็นไปได้ เออ โคตรเป็นไปได้เลย แต่แม่งนี่เอ้ย นี่ไงขาเหล็ก <laughs> โอ้โห โอเค ช่วย โอเค สาย support นี่ว่าลืมไปเลย ว่าเราไปช่วยฮิวไม่ให้คนเดี้ยง โอ้โห เอ้ย ไม่ได้นะ โอเค เจสยังลุกมาอยู่ ไอ้นี่มันเหมือนใส่ชุดเกราะออก โอ้โห ทองทองแม่งโดน ทหารพาเลนแม่งพอมาเยอะๆมันก็เริ่มน่ากลัวนะ ดูดิไฮเซต้ายังไม่เป็นอะไรเลย อาวุธมันตีกระจายอ่ะ มันแบบว่าเป็น ใจพวกผมมันเป็นเอาเอลอีไอเวน เอลอีก็คือหมายถึงแบบว่าการตีแบบที่แบบกระจายหมู่นะ อาวุธของมันอ่ะ ส่วนอาวุธของพวกผมแม่ง มีน้อยมาก แบบส่วนมากก็ ให้หุ่นยนต์ เอ้ยหุ่นยนต์ยังอยู่นี่หว่า อ๋อเพิ่งลุกมา โอเค น่าจะยังไม่มีใครที่จะ dying นะ ผมต้องเช็คก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะ แล้วชาติเราอยู่ไหน โอ้โห ชาติเราก็ลงไปหมอบ แพ้ AOE ว่ะแม่ง เหลือตัวสุดท้ายฮะ ไฮเซต้าจับได้ บอกเลยสบาย เอาจัดการมันเลย เออ แทงจังวะ สแต็กทอนเน็ต81เลยอะ โอ้โห เอาเลย ลุกขึ้นมา เหลือตัวเดียว เฮ้ย แม่งเป็นบอสเว้ย ลุมก็ไม่ตายดู damage 89 89 โอ้โห damage 0เองบ้าป่ะเนี่ย ฮิวตัวเองดิ โอเค ลุมเป็นร้อย ลุมเป็นร้อย ไม่แตก แตกมึงเยอะมาก โอเค ให้มันล่วง ล่วงยังวะ โอ้แขนเน่าแล้ว แขนเน่าแล้ว เออ ทำได้อย่างนี้สิวะ โอ้โห ให้บีบก็ได้วะ บีบไป นี่ดิ โอเค นินจาบีบออกลง ตัวละครบีบก็เป็นตัวละครหนึ่งนะ ที่เป็นตัวละครที่ บอกเลยเป็นมีมมาก ถ้าคุณได้รู้จักบีบนะครับผม ขอเช็คของกันนะ โอ้ 3,000 เลยว่ะ ผมจะเอาไปให้ไอโมนะ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวสำคัญ ที่ทำให้แบบ เกมมันเปลี่ยน ตะกี้มันขึ้นว่าอะไรนะ auto save หรือว่าใคร dead วะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เรามีของมาให้สนใจหรือเปล่า รับเฮอแห่ถูกแก้มันประมาณจับมือ ไหนไหน ใครที่อ่านนำมันมาที่นี่ราชการสูงสุดของ Holy Nation อันนี้ผมแปลมัวๆนะ แปลที่เข้าใจ และ ผมจะแปลความหมายมันไม่ออกก็คือแปลว่าเราจับมันได้ก็แล้วกันนะเอาไป มันใช้คำยากๆขออภัยด้วยนะฮะ บางคำผมก็แปลไม่ได้ โอเค ก็คือเราไปทำสรุปง่ายๆเราเอาพวกทหารขั้นสูงไปให้พวกอันนี้ก็คือ จะทำให้กองทัพของฟอร์เซมินจาแข็งแกร่งขึ้นนะ ก็เราต้องไปดูในรีบอร์นะว่า เมืองรีบอร์มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นของฟอร์เซมินจาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นของHoly Nation เหมือนเดิม แต่ว่า quest วันนี้ผมไม่ใช่แค่มากันฐานเฉยๆ ผมจะไปตีตรงนี้ด้วยโอคานฟิต ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย แต่ว่าผมแค่อยากตีเฉยๆ <laughs> แต่ว่าเราต้องรอการ regen ของนี่หน่อย นี่เตียงขาว บอกเลย regen เลือดดีมาก ผมว่าเลย mod ผมแม่งโกงมาก ใช่โกงชิบหาย อ้าว คุยกับฟอร์เซมินจาได้เลยเหรอ ไหนเราจะคุยกับเขาว่ายังไง ถ้าเราจะคุย ไปลองไปคุยดิ ยับ ฉันได้จดหมายของโมอ่ะ มาอะไรวะ โอเค นำทางไปเลย วันนี้ ต้องเป็นวันที่เราจะได้โค่นของโค่น ทัพของ Holy Nation โอเค โค่นล้ม The Phoenix โอเค โอเค โหแต่ <laughs> ลงไปนอนเลยน่าท่าทางน่าจะหนาวนะเนี่ยเธอน่ะ ต้องการผ้าห่มอะไรหน่อยไหม หรือไม่ก็ หมอนข้างที่จะช่วยให้เธอแบบอบอุ่นคลายหนาว ไม่สิ หมอนข้างมันเอาไว้สำหรับกอดแบบคน มีคู่กอดกัน แต่ว่า พวกเธอไม่มีคู่อะนะ ก็เลยต้องใช้หมอนข้าง <laughs> ผมจะพูดอะไรวะ โอเค แล้วเราตัดตอนที่เราไปบุกกันเลยนะฮะ ประเด็น เรา <laughs> ประเด็นเรามาได้ครึ่งทางนะตอนนี้เราอยู่กับแถวเวอร์เอ็น เราจะไปตรง โอคานฟิตใช่ไหม แต่ประเด็นแบบว่า เรามีสัญญาณแจ้งเตือน รีเติร์ฟ อะไรวะ อ่านว่า Retribution of God นะครับผม ก็คือ ผมคิดว่าไอเนี่ยมันน่าจะร้ายแรงกว่าไอ Holy Acid ธรรมดาทั่วไปเนี่ย ผมก็เลยต้องให้กลุ่มกองกำลังกลับมาก่อนนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเอากองกำลังไหนมานะ โอเค แต่คิดว่าน่าจะโหดแน่นอน แล้วซึ่งตอนนี้มันอยู่ตรงแถว ไหนวะ อ้าวไม่รู้ได้มาจากไหน จะบอกว่ามาแล้วอ่ะ อ้าวแล้วตัวละครเราลงเป็นน็อก โอ้โหมาแล้วนี่ว่า โอ้ เชี่ย มันตีรางค่าย เอ้ย มันตีรางค่ายเอาจริงเอาไปช่วย ไป ต้องไปแล้วล่ะ ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว นี่ผมจะส่งนี่ไปแล้วก็ ส่งอันนี้ก็ตามเจสสิก้ามานะ เอ้ยมันตีรางค่ายเว้ย ว่าแล้วถึงว่าล่ะ ผมไม่เห็นมัน โอเคแต่โหดปะวะ โอ้โห อย่าให้มันตีรัวๆสิ ตีกลับมันไปบ้างโอ้โห ตีกลับไปตีกลับไป โอเคล่วงหนึ่ง คิดมันมาบุกค่ายเลยว่ะ แล้วประเด็นคือขอไอโมมันกันไม่ไหวเยอะปะวะ โอ้ชิตเยอะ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 อยู่โอเคเราต้องร่วมช่วยกันแล้วฮะแต่ของมันจะโดน damage อะไรเยอะแยะวะ เจสสิก้าอย่าป่วย โอเค ฮิวแล้ว ตอนนี้ลำบากอยู่นะ โดนบุกทั้งกลมเลยว่ะ แต่ประเด็นมันไม่ได้บุกเราก่อนมันไปบุกของไอ อันนี้ฟอร์เซนนินจาก่อนคิดว่ามันน่าจะช่วยไอเซต้าออกมานะ ไม่แน่แหละ เอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปในโดมู ออกมาก่อน โอเคเราต้องตีหลัง แล้วก็ให้แทงเข้าไปนะ ตีที่อย่าเล็งนาน ได้โปรดมึงเอาแต่เล็ง ทำ damage เขาบ้าง เอาละ ข้างใน โอ้โหปัญหาหนักเลย โอเคล่วง เอาทะลุมาได้ไงวะ เฮ้ยตัวนี้ผมมองแล้วไม่เห็น โอ้นี่อยู่ไหน โบกิ้ง skeleton ก็ออกมาเอ้ย โอ้ยอย่าไปโดน damage อย่างนั้นสิ นั่นน่ะ เนี่ยก็เป็นเงี้ยแล้วก็ตายกันหมดอะ ผมสงสัยจริงๆมันจะเข้ามาโดนอะไรแล้วผมก็สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องมีของมาขายตอนที่ผมกำลังอัดคลิปทุกครั้งเลย ไม่รู้ผ่านไปกี่คลิปก็ยังมีทุกวันทุกวันแล้วก็จะมาขายอัดหน้าตอนที่ผมจะอัดคลิป ทั้งที่ตอนนี้ผมก็อัดไปแล้ว เยี่ยมเลย โอเค สถานการณ์น่าจะคลี่คลายนะ โอเค ต้องดูว่าตัวละครไหนที่ แบบ สมมติถ้าโมตายเมืองร้างแน่นอนครับผม โมนี่คือไม่ได้อะเดี๋ยวผมต้อง ไปดูในอันนี้ก่อน ส่งบากูไปดูที่รีบอร์นนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างที่รีบอร์นตอนนี้ ดูดิอะไรครับไอติมเนสเล่มาอีกแล้ว part ที่แล้วก็มาตอนนี้เป็นไอติมเนสเล่ EP ที่2โอเคทุกคนใครหิวก็อย่าไปลืมไปซื้อได้นะซึ่งเขาไม่ได้จ่ายผมแต่เขาจะ ผ่านมาบ้านผมทุกวี่ทุกวันเลยนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นตอนคืนแล้วนะแล้วเราจะซุ่มเข้าไปนะครับผมไปบุกฐานนะที่โอคานเฟอร์นะเฮ้ย ไอคนที่กำลังขายของอยู่ช่วยเงียบหน่อยนะเพราะเราจะแอบย่องเบาเข้าไปถ้าเกิดนายยังจะขายของอย่างนี้เดี๋ยวมันจะได้ยินเอาหน้า โอเค แอบซุ่มไปนะฮะ ดู ด้านในคิดว่าทหารน่าจะเยอะมากๆแน่เลย มันไม่ใช่อะไรที่ไม่ต่าง ไม่เหมือนกับไอ รีบอร์นะฮะค่ายรีเบิร์ด พูดผิด นั่นแหละโอเค ไอพวก ไลท์สัตว์ซีดแล้วยังไง อย่าเพิ่งเข้าไปนะแผน เราจะ เวลา ฮัลโหลเวลามึงมีปัญหาก็อย่าเพิ่งเข้าไปข้างในแม่งบ้าเลือดไอ้ปัญญาอ่อนเลย ติดอารามแล้วดูดิมันจะไปไหนวะ มันน่าจะขึ้นไปข้างบนนะ โอเคอันนี้ปล่อยให้อันนี้จัดการไป แล้วก็ขึ้นไปเอาตัวใกล้ๆหน่อยเจ๊ แล้วเจ๊มันก็เดินไปอย่างนี้สิมึงจะค่อยๆขยับมาทำไม แม่งโง่จริงๆเลย โอเคแล้วก็วิ่งไปผมต้องบังคับตัวอะไรตัวหนึ่งนะที่โดนัทเทียตัวนี้จะตายหา ฮิวก่อนโอเคแล้วก็เข้าไปข้างใน เอ้ย อู้นี่เราต้องจับตัวนี้ไว้ Fish Commander โอเค นี่ไงโอ้ยทำไม one shot เองวะ แม่งโคตรบางอ่ะ โอเค กระจายความเสี่ยง แต่มึงอย่าล้มอย่าล้มกูโกรธเลยอะโกรธมากๆโกรธแบบอันหาไม่สุดไม่ได้อะส่งบักกูมาที่นี่ดีกว่า มา วิ่งมา พอจะถ่วงเวลาให้ได้อยู่ นี่โอ้ mission complete สำเร็จแล้ว เฮ้ยทำอะไร ให้มันลงไปฟิวชั่นข้างในทำไมอะ What <laughs> เดี๋ยวดิ ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยอ่ะออกมาดิ ออกมาดิ มองอะไรข้างใน เอ้า ว้าวทะลุมิติ ในการเข้าบ้านเขาไม่ต้องเข้าประตูหน้า กระโดดแบบ มุดดินเข้ามาเลยสงสัยกินผลพละปีศาจ ใช่ ได้ enemy มา ก็ปกติก็ไม่ได้เงินถ้าเกิดเราหิวเงินเราเอาไปให้คนอื่นดีกว่าก็ แต่ผมอยากจะให้โมไปเรื่อยๆนะเพราะว่าคิดว่าผมอยากมีแผนว่าจะให้โม ฟอร์เซมิจายึดไปเลย ยึดพื้นที่ไปให้หมดเลย ของ Holy Nation part นี้น่าจะยาวยาวยาวอยู่เรามี2เรื่องเลยตั้งแต่โดนบุก2ทีแล้วเราก็ไปบุกมันอีก1ที ก็น่าจะประมาณ20นาทีมั้งโอเคสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะ part หน้าเรามาเจอกัน โอคานชิวนะครับผม โอคานชิวมันเป็นที่ผมบอกเลยเป็นที่ที่แบบ ยังไงดีเนี่ยสำคัญอย่างหนึ่งนะของในเรื่องของเกมถ้าเราไปโจมตีได้มันจะส่งผลให้ สมมุติเราเอาไป มันมีแต่ว่าไอเซต้ามันโดนจับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันยังเฝ้ากันอยู่หรือเปล่าแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดลองให้ เช็คอ่ะเช็คมีส่วนร่วมด้วยเนี่ย จะเอายังไงดีหรือไม่ก็ให้สาวเมืองมามีส่วนร่วมคิดดูก่อนนะฮะโอเคสำหรับที่นี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ โอเคยังจบไม่ได้ฮะ <laughs> ถ้าเราจะบอกว่าจบ มันยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ มันเป็นผู้นำชั้นสูงเลยเราลืมไปได้ยังไง เอา จะมาดูทักทายกันอย่างเดียวเหรอมึงก็ตีสิ โอ้โหโดนเยอะเกิน โอ้ยจะโดนอ้าวโอ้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 โดนมันใช้ท่าโง่อีลอนมึงทำอะไร โอ้ยโง่ ตุปิส ตุปิส ทีมเราจะตายกันหมดนะฮะ เพราะว่าไอ้โง่ที่ไหนก็ไม่รู้มา ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณจริงๆ โง่ชิบหาย มี โคตรโง่เลยครับผมขอพูดหน่อย เชี่ยโง่มากๆ โอเคเดี๋ยวผมหาโหลด save ใหม่ save ไหนวะ นี่ช่วงเวลากี่นาทีวะเนี่ย โอเค ผมย้อนอดีตมานิดนึงฮะแล้ว ก็คือที่นี่ก็เป็นของ ฟอร์เซนวินจาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โคตรเยี่ยมเลย ตอนแรกผมนึกว่าต้องสู้กับไอเซต้าระดับสูงแล้ว ไอไม่ใช่ไอค่าหัวประมาณเป็นหมื่นอะ ไม่รู้ค่าหัวเท่าไหร่อะนั่นแหละ แต่เผอิญผมไปอันนี้นะผมจับตัวไออะไรวะ อันนี้แล้วก็เอาไปให้ในเมืองสามเมืองนะแค่ตัวนั้นเองนะค่าหัวแค่20,000อะแค่นั้น แม่งเกมเปลี่ยนเลยกลายเป็นของไอฟอร์เซนนินจาทันทีเลยนะฮะ ดีเลยจะได้ไม่ต้องไปจัดการไอ้นี่ครับผม จัดการไอ้ตัวที่มันอยู่ใน HQ อ่ะโหมันโหดมากเลยผมแบบรู้แล้วว่ามันไม่สู้ไม่ได้เพราะว่า damage มันเกือบเท่าๆกันเลยอ่ะ งั้นเราก็ต้องไปหาคนมาเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเคในที่สุดที่นี่ก็เป็นของฟอร์เซนนินจาแล้วต่อไปก็ เมื่อไหร่รีบอร์นจะได้เป็นวะ ผมไม่รู้มันขาดอะไรอีกนะ น่าจะเป็นนี่น่าจะ อันนี้มันน่าจะเชื่อมต่อกันต่อไป โอเคโอคานชิลนั่นแหละนะครับผม ก็สำหรับนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับจริงๆแล้วไปแล้ว โอเคจบสิ